สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายฐานความผิดที่ต่างกัน ก็คือระหว่างลักทรัพย์กับยักยอก ซึ่งหลายๆคนนะคะที่อาจจะทั้งเรียนกฎหมายแล้วก็ไม่ได้เรียนกฎหมาย เมื่อได้ยินคำว่าลักทรัพย์แล้วก็ยักยอกอาจจะไม่เข้าใจว่ามันต่างกันยังไง ลักทรัพย์ก็คือขโมยของไม่ใช่หรอ แล้วยักยอกคืออะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องอธิบายก่อนว่าความผิดฐานลักทรัพย์และยักยอกเนี่ยต่างก็เป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ค่ะ โดยในมาตรา สามร้อยสามสิบสี่ หรือเรียกง่ายๆว่า สามสามสี่ ในประมวลกฎหมายอาญานะคะ เขาบัญญัติเอาไว้ค่ะว่าผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่น หรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยไปโดยทุจริต ผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ ดังนั้นนะคะ องค์ประกอบของความผิดก็คือมีผู้ใดนะคะ เอาทรัพย์ของผู้อื่นกิริยาก็คือเอาทรัพย์ค่ะ และกรรมก็คือผู้อื่น เมื่อมีประธานกิริยาแล้วก็กรรมครบนะคะ อันเนี้ยก็เป็นความผิดฐานลักทรัพย์ แต่ต้องมีเจตนาพิเศษด้วย เจตนาพิเศษก็คือโดยทุจริตค่ะ ดังนั้นประธานคือผู้ใด กิริยาคือเอาไปนะคะ ซึ่งทรัพย์และกรรมค่ะก็คือของผู้อื่น แต่ความพิเศษของมาตราเนี้ยมันไม่ใช่แค่ทรัพย์ของผู้อื่นเท่านั้นค่ะ แม้ว่าทรัพย์นั้นน่ะเราจะเป็นเจ้าของด้วย อย่างเช่นเราซื้อของมานะคะ ชิ้นหนึ่งแต่เราหารเงินกับเพื่อนนะคะอ่าเราหารเงินกับเพื่อน แล้วเพื่อนเนี่ยแอบลักทรัพย์ของเราไปแอบย่องเข้ามาในบ้านของเรา แล้วก็เอาของชิ้นนั้นไปอย่างเงี้ยเพื่อนก็ผิดลักทรัพย์ด้วยนะคะคำว่าเจตนาทุจริตนะคะ ก็อยู่ในนิยามเลยค่ะอยู่ในมาตราหนึ่งค่ะ ประมวลกฎหมายนี้ในอนุหนึ่งเลยค่ะ คำว่าโดยทุจริตหมายความว่าเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่น เอาเป็นว่าสรุปก็คือการลักทรัพย์เนี่ยก็คือการที่มีใครสักคนหนึ่งนะคะทำกิริยาเอาไปซึ่งทรัพย์ของผู้อื่นหรือที่มีผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นลักทรัพย์ค่ะโดยผู้ที่กระทำความผิดฐานลักทรัพย์เนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปีและปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทค่ะ ส่วนความผิดฐานยักยอกเนี่ยจะต่างกันเลยนะคะกับความผิดฐานลักทรัพย์ เพราะว่าอันเนี้ยไม่ได้แอบย่องเข้ามาเอาไปนะคะ แต่เป็นกรณีที่ครอบครองทรัพย์ค่ะ ซึ่งเป็นของผู้อื่นหรือซึ่งผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย แล้วก็เบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือบุคคลที่สามโดยทุจริตค่ะ อันนี้เป็นความผิดฐานยักยอก ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ แต่ในเรื่องของยักยอกเนี่ยอาจจะมีวรรคสองเอาไว้หน่อยนึงว่าถ้าทรัพย์นั้นได้ตกมาอยู่ในความครอบครองของผู้กระทำความผิด เพราะว่าผู้อื่นส่งมอบให้โดยสำคัญผิดไปด้วยประการใดหรือว่าเป็นทรัพย์สินหายซึ่งผู้กระทำความผิดเก็บได้ ผู้กระทำก็ต้องระวังโทษแต่เพียงกึ่งหนึ่งเหมือนลดโทษให้นั่นเองนะคะ มันต่างกับลักทรัพย์ยังไงค่ะคำว่ายักยอกเนี่ยมันคือการที่คนที่ทำผิดอะค่ะเขาครอบครองทรัพย์นั้นอยู่หรือเรียกง่ายๆว่าเขาไม่ได้ไปแย่งการครอบครองมาจากเจ้าของไม่ได้แอบย่องเข้าไปไม่ได้แอบไปตอนที่เขาไม่เห็นนะคะก็คือว่าเขาเนี่ยมอบการครอบครองให้เราเลยอย่างเช่นเรานะคะซื้อของกับเพื่อนเหมือนกันหารเงินกันของเนี้ยมันเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมเราและเพื่อนเนี่ยต่างก็เป็นเจ้าของในทรัพย์นั้นเท่าๆกันนะคะแต่ว่าเพื่อนเนี่ยฝากเราให้ดูแลเหมือนกับว่า เอาไว้ที่เราละกันจะใช้เมื่อไหร่ก็ค่อยมาใช้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราอะค่ะผู้ซึ่งครอบครองอยู่ดันนะคะ แอบเอาไปให้คนอื่นอ่าเอายักยอกไปเลยก็คือเรียกว่าเบียดบังโดยที่เราก็ไม่ได้บอกเขาก่อนว่าเราจะเอาไปทำอะไรเป็นเจตนาทุจริตและเพราะว่ามันเป็นการแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบสำหรับตัวเองหรือสำหรับผู้อื่นนะคะดังนั้นอันนี้ก็เลยเป็นความผิดฐานยักยอกคือดูที่ว่าการครอบครองค่ะถ้ามีการแย่งการครอบครองมาอันนี้จะเป็นลักทรัพย์แต่ถ้าเราครอบครองอยู่แต่เราเนี่ยเบียดบังเอาไปอันนี้ก็จะเป็นยักยอกส่วนถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไปดันยักยอกทรัพย์สินหายอย่างเช่นว่ามีคนส่งให้เราโดยสำคัญผิดคิดว่าทรัพย์ที่หายนั้นเป็นของเราหรือแม้กระทั่งมีคนเข้าใจผิดนึกว่าของที่เป็นของคนอื่นเป็นของของเรานะคะแล้วเราเอาไปอย่างเงี้ยหรือมีของหล่นหายอยู่เราไม่รู้ว่ามันมีเจ้าของติดตามหรือเปล่าเราเอาไปอย่างเงี้ยก็เป็นความผิดฐานยักยอกได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าอาจจะได้รับโทษแค่กึ่งหนึ่งกฎหมายลดโทษให้เนี่ยค่ะก็เป็นความต่างกันของลักทรัพย์กับยักยอกก็ไม่ได้ยากมากนะคะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูเจตนาให้ดีค่ะว่าลักษณะของการกระทำอะค่ะมีโดยทุจริตหรือเปล่าถ้าทุจริตเอาไปโดยที่ตั้งใจจะเอาเป็นของตัวเองหรือว่าแย่งกรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นลักทรัพย์แน่นอนนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นการที่อาจจะไม่ได้มีกรรมสิทธิ์เป็นของตัวเองแต่ว่าคนอื่นเนี่ยฝากเอาไว้ฝากดูแลฝากให้เราครอบครองเหมือนมอบส่งมอบการครอบครองให้เราอะค่ะแต่ว่าเราเนี่ยมีเจตนาทุจริตเอาไปใช้เพื่อประโยชน์ของตัวเองอย่างเงี้ยก็จะเป็นยักยอกเพราะว่ามีการครอบครองกรรมสิทธิ์นั้นแล้วนะคะหมายถึงว่าครอบครองโดยที่เรามีสิทธิ์ครอบครองแต่เราเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของหรืออาจจะเป็นเจ้าของร่วมแต่เราเบียดบังเอาไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตนก็คือเจตนาทุจริตอันนี้ก็จะเป็นยักยอกค่ะ ก็สั้นๆง่ายๆนะคะเข้าใจได้โดยประมาณนี้ค่ะสำหรับเรื่องอื่นๆนะคะสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ถ้าสนใจเดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาว่างก็จะมาอัพคลิปเพิ่มเติมคำศัพท์หรือว่าหัวข้อในเรื่องกฎหมายง่ายๆคุยกันสบายๆแบบย่อยให้แล้วนะคะฟังกันมันอาจจะมีทั้งคำศัพท์ที่เป็นกฎหมายแล้วก็พูดอธิบายให้เข้าใจง่ายๆสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้เรียนกฎหมายก็อาจจะเข้าใจได้ด้วยนะคะจะได้รู้กฎหมายเอาไว้นะคะก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ